Teamwork is trick. Oz revealed.
Yeah, brace yourself. This is gonna hurt.
Wings of darkness.
No time to lose. No time to lose.
ไง พี่เห็นนะมันตบมันตบตรงนู้นน่ะทำไม damage แม่งพุ่งมาถึงพี่วะ
มันเป็นสาม wave อะพี่
One shall descend. One.
เยี่ยเหมือนเมื่อกี้เลย ไม
อ้าว พี่นึกว่าไอ้นี่แล้วนะพี่ก็แบบเดินเล่นแล้วอะ
่
One hour later.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออมันลด crit damage อย่างเยอะ
To the chase.
Brace yourself.
Don't blink.
This is gonna hurt.
มันจะตบป่ะ
อุ้ย แตกก้อนไหนก้อนไหน
เอาก้อนไหนนี่นี่ก้อนนี้ก้อนนี้ใกล้ ดิ
I could get used to this.
โอ้โหโคตรใกล้อ่ะ
ตรงหน้าเลย
พุ่งลงง่ายๆเอายังวะโอเคโอเครอบหน้ารอบหน้าต่อไปโอ้เต้ยยิงเต้ยยิงมันเต้ยลงตาย
I could get used to this.
ไปหมดแล้วเหลืออีกอันนึงเก็บแล้วโอเคผ่านแล้วกูต้องผ่านแล้วเร็วมึงเร็วๆจะทำอะไรเย้
กี่รอบวะเนี่ย
เหี้ย
แปดรอบ